สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ วันที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วครับ ฟุตบอล Premier League กลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งนี้นี่ก็จะลงเตะกันแบบยาวๆเลยครับ จนกว่าจะถึงฟุตบอลโลกในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมปาล์ม3บาท5บาทเนี่ยจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจของเชลซีนะครับ รวมถึงเมื่อวานนี้การแถลงข่าวของแกรมพอตเตอร์มีอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนเนี่ย ผมจะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today ครับ ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ก็เน้นย้ำเลยฮะ ใครที่อยากได้รถยนต์ในรูปแบบหรือเวอร์ชั่นของครอบครัวครับ Suzuki XL7 ลองไปสัมผัสกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดครับเรดเลมอนโซดานะครับ ก็มีจำหน่ายที่ 7-Eleven รวมไปถึงย้ำกันด้วยนะครับ เหลือที่นั่งไม่เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ทัวร์เราออกแน่นอนนะครับ หลายคนกลัวว่าจะล่มหรือเปล่าไม่ล่มนะครับ ออกแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ขาดอีกประมาณ 5-6 ที่นั่งนะครับ สนใจก็ติดต่อไปได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็รับรองว่าทริปนี้สนุกแน่นอนนะฮะ แล้วก็เราจะจัดอีกทีปีหน้า อันนี้ก็ยืนยันการันตีว่ามีแน่นอนนะฮะ ใครไม่อยากพลาดการฉลองปีใหม่ รวมไปถึงชมเกม Premier League 2 นัดก็ติดตามได้ครับกับทริปนี้นะครับ ก็เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าเชลซีวันนี้จะมีโปรแกรมไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คครับ จะเตะกัน 3 ทุ่มนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ทางพอตเตอร์ครับออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเอดูอาร์เมนดี้และก็เอ็นโกโลกองเต้ยังไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นในเกมเยือนคริสตัลพาเลซได้ ขณะที่มาร์คูคูเรย่านะฮะคานิชูเอเมกามีอาการป่วยครับ แต่ทีมจะได้เปียร์เอเมริกโอบาเมยองพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าหายไปพอสมควรนะ แต่ยังดีที่โอบาเมยองฟิตแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับแกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ถึงโอกาสลงเล่นของโอบาเมยองครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ดีเลยครับ เป็นคนมีสมาธิ เขาอยากลงเล่นและอยากยิงประตูครับ ผมเองก็รอคอยที่จะได้ร่วมงานกับเขาเช่นกันครับ เขาไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วครับ เขามีความเป็นมืออาชีพและเป็นคนที่เป็นระดับท็อปจริงๆนะครับ ขณะเดียวกันครับแมตต์ลอก็ออกมาพูดถึงบทสัมภาษณ์นะฮะการตอบนักข่าวก็คือเขาจะอ่านหนังสือของคริสเตียนพูลิซิชไหมนะครับ เพราะพูลิซิชเนี่ยก่อนหน้านี้กำลังจะออกหนังสือ มานะฮะในหนังสือนี้มีเหมือนโจมตีโทมัสทูเคิลด้วยนะฮะพอตเตอร์บอกว่าอ่านสิทำไมจะไม่อ่านล่ะครับ ถ้าเขาใช้เวลาทุ่มเทเขียนหนังสือออกมาสักเล่มแบบนี้เนี่ย ผมคงต้องอ่านมันแน่ๆครับ เขาต้องกดดันมันมากแน่ๆ เพราะเขาต้องเขียนให้สนุกและน่าสนใจด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับ The Athletic เนี่ยบอกว่า Premier League ยังไม่สามารถยืนยันเวลาการแข่งขันในเกมเชลซีกับแมนยูไนเต็ดได้ ทั้งที่เกมจะแข่งกันแล้วในอีก 3 สัปดาห์ข้างหน้า หลังจากเกมนี้ถูกเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งครับ เนื่องจากเชลซีมีโปรแกรม UCL เพียง 2 วันให้หลังจากโปรแกรม Premier League เดิมที่จะเตะกันในวันที่ 23 ตุลาคมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันครับหลังจากโปรแกรมการแข่งขันที่มันแน่นสุดๆครับก่อนบอลโลกจะเตะเนี่ยแกรมพอตเตอร์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าแกบอกก็มาดินะครับแหมแกพร้อมครับพร้อมไฟครับแกบอกว่าก็มาดิเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ดิว่าเป็นยังไงฮะเพราะว่าโปรแกรมตุลาคมนี้เชลซีจะลงเล่นถึง 9 นัดนะครับขณะเดียวกันแกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์พูดถึงบิลลี่กิลมอร์ครับที่ย้ายไปอยู่ไบรตันครับเขาบอกว่าผมคิดว่าสิ่งที่กวนใจนิดหน่อยคือจังหวะเวลาที่โอกาสคุมทีมของเชลซีของผมมาถึงหลังจากตลาดซื้อขายปิดไปแล้วครับนี่ไม่ใช่จังหวะที่ลงตัวนะครับแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในวงการฟุตบอลผมอวยพรให้เขาทำผลงานได้ดีครับความประทับใจแรกที่ผมมีต่อเขาคือเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและมีพรสวรรค์มากๆฉะนั้นเนี่ยผมหวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีที่นั่นนะครับขณะเดียวกันครับทางโรเบโตเดแชบี้ครับกุนซือคนใหม่ของไบรตันเนี่ยอาจให้โอกาสบิลลี่กิลมอร์และเลวายคูวิลได้ลงเล่นมากขึ้นโดยฝั่งของเดแชบี้เนี่ยบอกว่าผมชื่นชอบกิลมอร์มากๆครับผมเพิ่งคุยกับนักเตะไปแล้วเรียบร้อยแต่ตอนนี้ เห็นว่าทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อดัมลาลาน่าแล้วก็ไคเซโดแล้วก็กรอสเนี่ยได้ลงเล่นเยอะกว่ากิลมอร์จริงๆนะฮะผมได้ลงเล่นเยอะกว่าจริงๆนะครับแต่ตอนผมเตรียมทีมเนี่ยผมไม่ได้ จัดทีมตามชื่อนักเตะเพราะฉะนั้นถ้ากิลมอร์ทำได้ดีเนี่ยเขาจะได้ลงเล่นเช่นเดียวกับโควิลที่เป็นนักเตะที่ดีมากๆเขาอาจจะยังเป็นดาวรุ่งนะครับแต่เขาจะอยู่ในการพิจารณาของผมอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นคำพูดของโรเบโตเดแชบี้นะครับขณะเดียวกันครับสื่อในอังกฤษเนี่ยอันนี้รายงานจาก BBC เลยนะครับสื่อระดับ tier top tier 1เลยฮะ ออกมาแฉว่าตอนแรกอะทอมกลิกเพิกเฉยต่อคำร้องของแคทเธอรีนาคิม ที่แจ้งว่าผู้อำนวยการด้านการตลาดของทีมเชลซีเนี่ยส่งข้อความคุกคามทางเพศให้กับเธอนะครับโดยบางข้อความระบุว่าสัญญาที่จะให้เธอได้พบกับผู้บริหารสูงสุดเนี่ยหากยอมทำตัวซุกซนกับเขานะฮะโดยทอมกลิกเนี่ยให้เหตุผลไม่สนใจคำร้องในตอนแรกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ที่รับผิดชอบของเขาครับโดยอ้างว่าเขาวุ่นวายกับเรื่องเปลี่ยนตัว Head Coach และเรื่องการเลื่อนโปรแกรมของการแข่งขันของทีมอยู่นะครับก็ประมาณว่าคงอาจจะทำตัวเพิกเฉยอาจจะไม่สื่อก็ตีว่าอาจจะไม่สนใจกับเรื่องแบบนี้หรือเปล่านะก็ BBC ออกมาแฉนะครับขณะเดียวกันข่าวเรื่องการซื้อขายย้ายทีมครับเมื่อวานนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะมีรายงานว่าคริสโตเฟอร์หรือว่าคริสตอฟวิเวลของอาเบไลป์ซิกเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากเชลซีที่จะดึงตัวเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการด้านเทคนิคของทีมนะครับนอกจากนี้ยังมียืนยันว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยได้ตรวจร่างกายกับเชลซีแล้วจริงๆครับตามรายงานจากบิลโดยเชลซีเนี่ยเตรียมยื่นสัญญาระยะยาวให้กับเอ็นคุนคูเพื่อปิดดีลนี้ให้ได้ในปี 2023 ครับแต่ดีลมันยังไม่จบนะครับเพราะว่าเชลซีกับไลป์ซิกเนี่ยจะพูดคุยค่าตัวกันว่าจะเป็นค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโรหรือจะเป็นใน รูปแบบอื่นนะครับก็เมื่อวานนี้ที่เป็นเรื่องฮือฮาหลายคนก็อาจจะทราบบ้างนะฮะเรื่องของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับที่ตอนแรกเนี่ยบิลในเยอรมันเนี่ยรายงานว่าไปตรวจร่างกายที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็แมตต์ลอบอกว่าก็มีการตรวจร่างกายจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวว่ากันไปนะฮะส่วนแมตต์ลอเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยจะได้เข้าคิวแรกในการคว้าตัวเอ็นคุนคูมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยราคา 52.5 ล้านปอนด์ก็หรือประมาณ 60 ล้านยูโรนั่นแหละครับหลังจากมีการตรวจร่างกายกันอย่างลับๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามครับนี่ไม่ใช่การการันตีว่าจะได้ตัวจริงๆนะฮะแต่เป็นเหมือนการทำให้พวกเขาได้เปรียบทีมอื่นๆในการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้นะครับซึ่งสื่อฝรั่งเศสครับฟาบริสฮอลกินจาก RMC Sport ครับยืนยันว่ามีการตกลงเบื้องต้นนะครับกันแล้วระหว่างเอ็นคุนคูกับเชลซีในเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าเชลซีพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโรโดยมีลิเวอร์พูลที่ก็พร้อมจะจ่ายเช่นกันนะครับนอกจากนี้เนี่ย RMC Sport ครับยังยืนยันเพิ่มเติมว่าเอ็นคุนคูเนี่ยตรวจร่างกายกับเชลซีจริงๆครับแล้วไม่ใช่ที่แฟรงก์เฟิร์ตตามที่บิลรายงานครับนักเตะไปแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อทำประกันร่างกายฉบับใหม่เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ไปตรวจที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับนอกจากนี้เนี่ยเดลี่เมลครับก็ยังรายงานว่าเอ็นคุนคูต้องการย้ายไปอยู่กับเชลซีนะครับฝั่งไทม์เลียมทูมี่ครับบอกว่าเดนิสซากาเรียเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นดีลซาอู 2.0 ครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาตัดสินใจว่านักเตะจะทำผลงานได้เป็นอย่างไรกับทีมนะครับก็ผมเคยบอกแล้วนะจากการวิเคราะห์ผมมองว่าความเห็นของผมกับเลียมทูนี่เนี่ยคล้ายๆกันหลายเรื่องนะครับผมมองว่าซากาเรียเนี่ยเสริมเข้ามาด้วยสภาพร่างกายด้วยฟอร์มการเล่นปัจจุบันเนี่ย ผมมองคล้ายๆกับซาอูริเกสครับก็ลงเล่นบ้างไม่ได้ลงเล่นบ้างหรือว่าแทบจะไม่ได้นึกถึงเลยผมก็มองลักษณะแบบนั้นคล้ายๆกับเลียมทูมี่นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับดีลของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับราคาตรงนี้คุ้มค่าหรือเปล่านะครับแล้วก็วันนี้มีแมตช์เรียกว่า matchday ที่ลงสนามกับคริสตัลพาเลซคิดว่าสกอร์มาเป็นแบบไหนนะฮะอย่าลืมไปติดตามรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์อีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับทาง TikTok ของปาล์ม3บาท5บาทนะเพิ่งเรียกว่าเริ่มลองทำดูขำๆสนุกสนานฝากติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ